สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ผมเกริ่นนำเอาไว้บอกว่าถ้าเกิดทำธุรกิจเครือข่ายไปนานๆมีคนบอกว่าเกิดหมดคนรู้จักจะทำยังไงล่ะทีนี้ปัญหาเรื่องหมดคนรู้จักปัญหาเรื่องหมดคนชวนเนี่ย
ค่ะ
ทั้งสองท่านคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นไหมแล้วเราจะทำยังไงถ้ามันเกิดขึ้นครับ
ผมมองว่านะครับว่าคนที่บอกว่าหมดคนรู้จักเนี่ยนะครับผมมองว่าเขา
อ่า หมดคนชวนแล้วด้วยหมดอ่า
เอ่อ อ่า หมดคนชวนผมมองว่าเขาเขาอาจจะยังไม่หมดหรอกครับแต่เขายังยังอาจจะนึกไม่ถึงถึงคนกลุ่มนั้นมากกว่า
อ่า อืม
นะครับแล้วก็ไม่ยอมเปิดคนใหม่ๆอีกอย่างหนึ่งในระหว่างการที่เราชวนเราทำธุรกิจไปอ่ะเขาไม่ยอมที่จะเปิดสังคมใหม่ๆ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ยอมพาตัวเองเข้าไปในสังคมใหม่ๆไม่ยอมพาตัวเองให้ให้รู้จักคนใหม่ๆบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้เรามีโอกาสรู้จักคนมากขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะอาจารย์
ใช่
นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักสร้างสังคมใหม่ให้เกิดขึ้นด้วย
ครับ
ค่ะอาจารย์
ใช่
ปัญหาที่ผ่านมาเคยเจอบ้างไหมฮะคนในองค์กรของเรามาบอกพี่โก้ผมอะนึกไม่ออกละผมจะไปชวนใครชวนครบหมดแล้วมีไหม
เคย มีครับมี
เออแล้ว
มีค่ะอาจารย์
ครับผมก็บอกเขาว่าอ้าวแล้วทุกวันนี้เคยกินร้านก๋วยเตี๋ยวใหม่ๆมั้งไหม
อ่า
เขาก็บอกก็เคยนั่นแหละคือกลุ่มคนที่เราก็สามารถรู้จักเขาใหม่ๆได้
ครับ อืมครับ
ถูกไหมฮะ
ดังนั้นขึ้นอยู่กับเป็นไม่ใช่เป็นปัญหาของธุรกิจนะเป็นปัญหาเฉพาะบุคคล
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีหรอกครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็จะรู้จักกันไปเรื่อย
หรือถ้าเป็นท่านผู้หญิงก็เคยเปลี่ยนร้านเสริมสวยบ้างไหม
ๆอืม
อืม
ใช่ไหมคะลองเปลี่ยนบ้างก็จะได้กลุ่มเอ่อเจ้าของร้านเสริมสวยเนี่ยนะคะ
ครับ
ใช้สินค้าแล้วก็อยู่ในทีมงานของเราเขาจะสนใจ
อืม
Giffarine เพราะทุกคนเนี่ยต่างก็รอในเรื่องของการนำเสนออยู่
ครับ
ใช่ไหมคะเพียงแต่ว่ายังยังไม่มีใครไปเล่าเรื่องดีๆให้เขาฟังเท่านั้นเอง
ครับ วันนี้ทั้งสองท่านทำงานด้วยกันนะฮะแล้วก็การเป็นสามีภรรยาและทำธุรกิจ
ครับ
Giffarine ร่วมกันเนี่ยมันมีข้อดียังไงเผื่อท่านผู้ชมบางคนในโทรทัศน์ที่ที่กำลังดูโทรทัศน์อยู่เนี่ยสามีทำภรรยายังไม่ได้ทำบางคนภรรยาทำสามียังไม่ได้ทำแต่ละคนคงยุ่งไม่เหมือนกันนะฮะเราคงบังคับกันไม่ได้แต่ทั้งคู่ได้มีโอกาสทำ
อืม ครับ
Giffarine ร่วมกันมันส่งผลดียังไง
ครับ ดีแน่นอนครับผมบอกได้เลยอันดับแรกเลยก็คือว่าเราจะมีคนที่จะไปชวนเยอะขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมทำคนเดียวผมก็จะชวนแค่คนรู้จักของผม
ครับ ครับ
ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราทำด้วยร่วมกันก็จะมีคนของอ้อยด้วยคนของโก้ด้วยอย่างเงี้ยครับผมเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ทำร่วมกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปชวนใครเนี่ยสมมุติว่า
อืม
downline เป็นผู้หญิงเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าผมทำคนเดียวเนี่ยผมไปชวนเขามาประชุมโรงแรมอินทราเนี่ยแล้วกลับบ้านไปถึงบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าแฟนของ downline เขาจะคิดยังไงหรือถ้าเกิดแฟนของ
ครับ
downline เขาเข้าใจแล้วคนรอบรอบบริเวณแถวแถวบ้านล่ะ
อ่าจะคิดยังไง
ใช่แต่ถ้าเกิดวันนี้เราไปเราไปด้วยกันอ่าอย่างน้อยก็จะไปถึงเป็นธรรมเนียมเลยต้องเปิดกระจก ให้เขาเห็นเลยข้างในรถเนี่ยมีผมกับอ้อยนั่งอยู่นะอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อครับ
ค่ะ
อืมไม่ได้เราไปไม่ได้ไปกันแค่สองต่อสอง
มันก็ ลดโอกาสที่คนจะมองหรือคิดไปต่างๆนานานะครับ
ใช่ครับอือฮึ
นอกเหนือจากในแง่ของการดูแลคนที่เป็นข้อดีแล้ว
ครับ
ก็ยังดีต่อการทำงานด้วยใช่ไหม
ใช่
แน่นอน
แบ่ง
เรา
เลยค่ะอาจารย์
เรื่องกันพูดได้เลย
ใช่ครับผมก็คืออย่างผมเองผมอาจจะพูดในเรื่องของการวางแผนงานนะครับผลิตภัณฑ์ก็เป็นพวกอาหารเสริมบ้างอะไรบ้างแต่อย่างพวกเมคอัพหรือความสวยความงามก็จะเป็นของอ้อยอีกอย่างคือเรา
ฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
เรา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 สามารถมองเห็นนะครับจุดอ่อนของกันและกันได้และคุยกันได้อย่างเงี้ยเหมือนมีกระจกสะท้อนกันครับผม
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
การบ้านของผู้บริหารบ้างฮะนักเรียนกลับบ้านมีการบ้าน
ครับ
ผู้บริหารกลับบ้านเขาทบทวนกันเรื่องอะไรบ้าง
ก็มีแน่นอนครับอย่างของผมอะผมก็จะบันทึกนะครับการการทำงานในแต่ละวันของผมไว้แล้วก็ถ้ามีทีมงานเกิดขึ้นมาใหม่ๆเราก็จะเติมลงไปในแผนผังองค์กร
ครับ อืม
ทุกวันนี้ผมยังทำแผนผังองค์กรอยู่
คุณอ้อยล่ะฮะ
นะครับ
นี่เขาก็บันทึกจดปัญหาทีมงานของเรา
ค่ะส่วนส่วนตัวเองเนี่ยเวลาเราไปทำงานแต่ละวันใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าพอกลับมาปุ๊บเราก็จะมีการคุยงานอะไรกันเสร็จแล้วในการตามงานเช่นว่าคนเนี้ยอ่าจะให้ไปสมัครกลุ่มไหนบ้างคนนี้จะมีการจัด
อืม
house meeting ที่ไหนในเรื่องของงานรายละเอียดอะค่ะอ้อยจะเป็นคนที่จะตามงานในในส่วนนี้อะค่ะแล้วก็ในเรื่องของการโทรศัพท์คุยว่าเป็นไงบ้างจากการที่ได้คุยกันวันนี้ค่ะพี่มีปัญหาอะไรไหมพี่ติดปัญหาอะไรไหมน้องมีอะไรอยากให้พี่ช่วยเพิ่มเติมไหมเป็นการติดตามผลจากจากการที่เราทำงานวันนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ อืม ครับ
คุยคุยในเรื่องของโทรศัพท์ไปคุยกับเขาในเรื่องของงาน Giffarine ค่ะอาจารย์
อืม
หลักๆเลยอะค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นการบ้านของเราก็คือหยิบมือถือขึ้นมา
ครับ
แล้วก็โทรหาคน
ตองค่ะอาจารย์
ใช่
นู้นคนนี้อย่างน้อยก็สร้างสายสัมพันธ์เอาไว้นะครับ
เช็คค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะอาจารย์
รางวัลชีวิตที่สักครู่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าอาหารเม็ดนะ
ครับ
อาหารเม็ดนี่หมายความว่าอย่างนี้ครับ เวลาเขามีคำเปรียบเทียบว่าเวลาเราจะให้รางวัลนะ อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบจากวิทยากรท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเวลาเรามีมีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในบ้าน ถ้าสมมติว่าเขาทำอะไรถูกใจ
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องรู้จักการให้รางวัลบ้างชีวิตคนเราก็เลยเหมือนกัน ต้องรู้จักให้รางวัลกับตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ทำมา Giffarine จนถึงวันนี้ เราให้รางวัลชีวิตอะไรกับตัวเองบ้าง หลังจากที่ทำ Giffarine ไปแล้ว หรือได้รางวัลชีวิตอะไรจากกิฟฟารีนบ้าง
ก็หนึ่งเลยในเรื่องของการปลดหนี้นะครับที่กว่าสองล้านบาทก็ก็หมดเรียบร้อย
ครับ อืม
นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของรถนะครับที่ได้โตโยต้าป้ายแดงเนี่ยนะครับผมแล้วก็อิสรภาพนะครับที่วันนี้เราไม่ต้องไปทำงานประจำอีกแล้วเราคือเจ้าของกิจการ
ครับ อืม ครับ
ฝันที่เคยฝันไว้แล้วเคยตอนนั้นเคยคิดว่าเราไม่สามารถทำได้ดั่งฝันไว้กับการเป็นเจ้าของกิจการมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะของเจ้าของกิจการที่ที่ที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ
ครับ ครับ พูดถึงตรงนี้นะคำว่าอิสรภาพนะคุณอ้อย เขาบอกว่าโอ้ยทำขายตรงอะยุ่งทุกวันเลย
ค่ะ
ยุ่งทั้งวัน
ค่ะ
จะต้องไปคุยกับคนนู้นคนนี้ไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาส่วนตัว จริงๆแล้ว เรายุ่งขนาดนั้นเจ็ดวันไม่ได้พักไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนอะไรเลยหรือเปล่าฮะ
โอ้ไม่เลยค่ะอาจารย์ มันเป็นอะไรที่เราบริหารได้ค่ะอาจารย์ เราแบ่งเวลาได้ค่ะอาจารย์
ครับ
อย่างตัวอ้อยเองเนี่ยค่ะ ก็คือมีหน้าที่ในเรื่องของแม่ด้วยใช่ไหมคะทำงานด้วยทำ
อ่า บทบาทแม่ด้วย
ของแม่ด้วย
แม่จริงๆด้วยแม่ทีมด้วยอ่า
ถูกต้องอาจารย์สองงานเลยที่ที่เราเจอตรงนี้
ครับ
แต่ถามว่ามีคือสนุกค่ะอาจารย์ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราเราเคยมีโอกาสได้ไปฟังคนที่บอกว่าไม่มีเวลา แต่อ้อยก็อยากจะอ่าทำให้เขาได้เห็นนะคะทำให้ทีมงานหรือว่าหลาย ๆ คนได้เห็นว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถแบ่งเวลาได้
ครับ
ค่ะเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยได้ค่ะอาจารย์แล้วมีความสุขแล้วอีกทั้งเรายังมีเวลาที่จะให้รางวัลตัวเองคือเป็นเวลาพักผ่อนของเราด้วย
อืม
คือคือสรุปแล้วในการทำ Giffarine ค่ะอาจารย์มันมันมันเป็นอะไรที่เติบโตแล้วก็เป็นอะไรที่เติมเต็มชีวิตคนคนหนึ่งได้เกือบทุกอย่างแล้วค่ะอาจารย์
ครับ ครับนั่นก็คือคนเราจะเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการส่วนตัวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คืออย่าเหมาว่าเป็นเพราะงาน
อาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
บางทีมันเป็นเพราะเราอาจจะจัดตารางเวลาของเราได้ไม่ไม่ไม่ดีพอ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อาจารย์
พูดถึงนักธุรกิจมือใหม่ถ้าเกิดเขาจะก้าวเข้ามาทำธุรกิจนี้มีอะไรที่อยากจะแนะนำเขาไหมครับว่าเขาควรจะต้องทำอะไรเริ่มต้นยังไงบ้างถ้าคนเป็นมือใหม่และอยากประสบความสำเร็จ
ครับก็เอ่อจากประสบการณ์นะครับหนึ่งคือเรียนรู้ให้มากๆครับ
ครับ
ความรู้อะจะทำให้ตัวเราสูงขึ้น
ครับ
และจะสามารถลุยอุปสรรคไปได้บางคนเนี่ยเราเข้ามาปั๊บเนี่ยลงมือทำแล้วไม่ยอมเรียนรู้
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดอะไรก็จะไม่ผ่านพอไม่ผ่านปั๊บไปเจออุปสรรคปั๊บเนี่ยมันก็จะเกิดความคิดลบ
อืม ครับ
พอมีความคิดลบปั๊บก็ล้มเลิกไป
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเข้าก้าวเข้ามาปั๊บเนี่ยครับหนึ่งคือเรียนรู้ให้มาก
ครับ
สองคือคุยกับ upline ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้
ครับ ครับ
นะครับอย่างผมเองเข้ามาในธุรกิจคุยกับ upline ทุกวันเพราะผมทำทำธุรกิจอยู่ที่ระยองแต่
ครับ
upline อยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ทำงานร่วมกันแต่เราคุยโทรศัพท์หากันทุกวัน
ครับ
บางทีเนี่ยคุยกันไปเรื่อยเปื่อยแล้วมันก็มาจบด้วยเรื่องงานของ Giffarine ก็มี
อืม
นะครับพอเราคุยได้คุยปั๊บเนี่ย upline จะรู้นะครับเหตุการณ์ของเราตลอดเวลา
ครับ
เมื่อรู้ปั๊บเขาสามารถที่แก้ไขปัญหาของเราได้อย่างท่วงทันท่วงที
อืมนั่นก็เป็นนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่
เนี่ยครับผม
ค่ะ
เป็นคำแนะนำสำหรับนักธุรกิจมือใหม่
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคุณอ้อยอยากจะเสริมอะไรไหมครับ
ค่ะ ก็อย่างอย่างตัวอ้อยเองนะคะเวลาเขาเข้ามาแรกๆเนี่ยแน่นอนเขาอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของปัญหาส่วนตัวเขา
ครับ
แล้วก็ปัญหาการจัดการเวลาของเขาซึ่งมันยังไม่ลงตัวนะคะดังนั้นเนี่ยในในเรื่องของการวางงานหรือการนัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะ train ให้เขา
ครับ
นะคะจะ train ให้เขาแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ในเรื่องของการทำงานแล้วเนี่ยมีปัญหาเนี่ยก็จะพยายามที่จะให้โทรคือช่วงแรกๆคนใหม่เนี่ยเขายังไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าการที่จะต้องคุยกับ upline อยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันดียังไง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอ้อยเองกับพี่โก้เองเนี่ยก็ต้องคอยโทรไปเช็คเขาอยู่เรื่อยๆคือโทรไปคุยอะค่ะอาจารย์ให้กำลังใจ
อืม ครับ
นะคะให้กำลังใจแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยพอเขาให้เราให้กำลังใจเขาเติมเต็มตรงนั้นได้เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาสู้ต่อได้
ครับ
แล้วอ้อยกับพี่โก้ก็จะมีมีโอกาสก็จะลงไปหาเขาอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วก็มีโอกาสเราก็จะไปแนะนำงานดีๆให้เขา
อืม ครับ
ไปพัฒนาให้เขาเนี่ยเก่งไปโค้ชงานให้เขาเก่งในเรื่องสินค้าโค้ชงานในเรื่องของการดูแลคนใช้สินค้าโค้ชงานให้เขาดูแลกลุ่มคนที่สนใจธุรกิจทำยังไงค่ะมันจะเป็น
อืม
step ค่ะอาจารย์ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาอยู่ในวงโคจรที่ในเรื่องของการคุยงานกับเราเนี่ยยังไงเขาก็สำเร็จค่ะอาจารย์
ครับ ครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักธุรกิจมือใหม่นอกจากจะหาความรู้แล้วเนี่ยต้องแสวงหา เอ่อ กำลังใจ
ค่ะ
นะ เพื่อที่จะทำให้เราไม่เขว
ค่ะอาจารย์
นะ แล้วก็มี มีพลังในการที่จะเดินไปข้างหน้าต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์
ยังไงท่านที่ชมรายการของเราวันนี้ก็คงได้เทคนิคได้ข้อคิดมากมายจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทั้งสองท่านนะครับ แต่วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมแรงบันดาลใจดีๆจากรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ